จะเดินทาสำนึกดีค่ะสำหรับเช้าวันที่6พฤศจิกาย,ยน2567ค่ะงานมหาปรนาครั้งที่42นะคะวันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะที่มีการบินธบาตค่ะหรือเรียกว่าใส่บาทเทโวกันนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้ค่ะท่านสมณะได้ทำพิธีมหาปรนาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็วันนี้ค่ะเป็นวันแรกนะคะที่ท่านสมณะท่านสิกขามาดค่ะก็ได้มาบินธบาตนะคะมาโปรดญาติโยมกันค่ะ ญาติโยมนะคะก็มาจากชาวโศกทั่วประเทศเลยนะคะถ้ามองถ้ามองจากมุมนี้นะคะโอ้โหดูหนาแน่นมากเลยค่ะนานๆทีเราจะเห็นภาพนี้นะคะงานประจําปีเราก็จะเห็นญาติโยมของพวกเรามาพร้อมใจกันอย่างนี้ค่ะวันนี้นะคะที่ท่านสม,มณะท่านศิกมานก็จะแบ่งออกเป็นสองสายนะคะบริเวณจุดที่มิตรบาทก็คืออยู่ที่หน้าเฮือนศูนย์นะคะจนไปถึงหน้าเฮือนเผิงกัน แต่ว่าท่านจะแบ่งออกเป็นสองสายนะคะเพื่อที่จะให้ญาติโยมสะดวกในการใส่บาทกันค่ะเห็นญาติโยมนะคะมาจากหลายที่บางท่านก็คุ้นหน้าคุ้นตานะคะบางท่านก็เพิ่งเคยเห็นในงานนี้ แต่สิ่งที่ทําให้พวกเรารู้สึกอบอุ่นใจก็คือการได้เห็นท่านสมณะท่านสิกขมาดค่ะที่ต่างบาวรต่างพุทธสถานนะคะแต่งานนี้ท่านเป็นกิจสาคัญนะคะที่ท่านจะมารวมกันแล้วก็ทําพิธีมหาปรณาค่ะสังเกตสีหน้าของญาติโยมนะคะก็จะยิม้มแย้มแจ่มใสที่ได้เจอท่านสมณะท่านสิกขมาดค่ะ ได้สบายดีเนาะอยู่ที่ไหนครับนมัสการ์คือนี่ค่ะอยู่บ้านลาดค่ะอ๋ออยู่บ้านลาดใช่ไหมท่านไปเมืองเลยไหมคะเสียกาเนี้ยอ๋อคงไม่ได้ไปนะขาร่กิจเยอะเลยขายาโยมนะคะเห็นท่านสมณะท่านสิกขามาดก็จะทักทายกันค่ะก็เป็นการมิทธบาตแล้วก็ญาติโยมเห็นก็จะทักทายท่านนะคะเพราะว่าบางรูปเนี่ยอยู่ที่ใต้ก็มีบางรูปก็อยู่ที่เหนือก็มีค่ะแล้วก็อยู่ที่สันติอโศกปฐุมสกุลภาคกลางบ้างค่ะ ถ้าสมณปีนี้มี67รูปนะคะที่มาร่วมประชุมมหาปรวนากันค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูหัวแถวกันนะคะหัวแถวนี้หลายท่านนะคะที่คิดว่าจะมาไม่ได้ค่ะแต่ก็มาได้นะคะอย่างที่อย่างหัวแถวไปดูหัวแถวฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นท่านท่านอาจารย์หนึ่งค่ะท่านสมณบินบนธีราจิตโตนะคะแล้วก็ยติธรรมตอนนี้นะคะสองแถวยาวเลยค่ะสองแถวยาวไปถึงหน้าเงินผงกันเลยนะคะ <c oughs> แล้วก็รวมถึงนักเรียนสมาศิขาจากทุกบว,วรด้วยค่ะา <c oughs> อะจะาจารย์ธรรมค่ะนิยติธรรมค่ะ มันมาชิญของอุบลนะคะเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยนะตาอาจารย์คะวันนี้เห็นนัทรรศธรรมเยอะๆเห็นสมณศิกรานมาเยอะๆเนี่ยันระลึกถึงอะไรบ้างคะครูอยู่ด้วยตอนนี้แล้วลึกถึงพ่อครูแล้วลึกถึงคําสอนของพ่อครูประทับใจที่เรายังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของเราเอาไว้ได้ดีค่ะป้าอยู่นะคะแนะนําตัวก่อนนะคะป้าอยู่เนี่ยชื่ออะไรคะเป็น้องสาวของพ่อครูนะคะ ชื่อนิตยาสิริแนวเวนค่ะชื่อเล่นชื่ออิ๋วก็ลวเลเือกถึงคุณก็แบบว่าใครคำว่าตีใจค่ะที่พวกเรายังสืบสารที่พ่อครูได้สอนได้อบรมได้ให้ธรรมะไว้ก็ปฏิบัติธรรมอย่างไม่ถึงแม้ที่ไม่มีท่านก็ยังสื่อสารท่านอยู่ด้วยความเคารพค่ะขอบคุณค่ะป้าแป๊ะนะคะ ป้านงรักป้าแพงพรป้าหน่อยรายชื่อจังเลยก็เป็นบรรพชนนะคะต้องขึ้นชื่อว่าบรรพชนของอุบลเลยค่ะก็ยินดีที่เราได้มาร่วมงานกันทุกวันนี้นะะคทำตามพ่อครูสอนปฏิบัติตามพ่อครูสอนขอบคุณค่ะมาใกล้ๆนะคะ ต้องดูโทรศัพท์ต้องขออนุญาตนะคะนี่ประธานชุมชนปฐมมสศโค่ะมาวันนี้วันที่ไม่มีพ่อครูเป็นครั้งแรกเลยนะคะอาลทิเมค่ะเป็นไงบ้างคะบรรยากาศแตกต่างกันไหมคะหรือว่าเราคว,าควารสืรบสารอะไรหลังจากที่พ่อครูไม่อยู่แล้วบ้างพ่อครูไม่อยู่แต่ว่าโดยร่างกายท่านไม่อยู่แต่ว่าวิญญาณหรือว่าใจของเราเนี่ยที่ได้รับทั้งความรู้ได้รับทั้ง คำสอนที่นําไปประพฤติปฏิบัติเนี่ยแล้วเราก็ปฏิบัติตามแนวทางของท่านเนี่ยมันอยู่ในใจของเราตลอดนะครับนะท่านไม่อยู่แต่ว่าวิญญาณหรือคําสอนหรือว่าสิ่งต่างๆที่ดีๆงามที่ท่านพาเราประพฤติปฏิบัติยังอยู่เมื่อสิ่งนี้มันยังอยู่เนี่ยเราก็ยังคงประพฤติปฏิบัติตามแนวทางที่ท่านบอกท่านสอนอยู่แล้วก็ปฏิบัติให้มีลักษณะอัตตก้าวหน้าอยู่อันนี้ก็คือสิ่งที่เราดําเนินอยู่นะครับ ขอบคุณค่ะหลายๆที่นะคะคิดว่าจะมีความเห็นเช่นกันนะคะที่เราจะต้องรักษาในสิ่งที่พ่อครูสร้างเอาไว้นะคะโดยเฉพาะประเพณีหลังจากที่มีการประชุมมหาปรณากันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็จะมีการใส่บาตเทโวนะคะก็ถือว่ากิจที่เป็นกิจสําคัญค่ะในเรื่องของสารานิยธรรม6นะคะที่เราจะต้องมีเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตาทั้ง3กรรมนะคะ สุดท้ายก็คือสาธารณโภคขีซึ่งเป็นเรื่องสําคัญค่ะที่จะทําให้พวกเราระลึกถึงกันนะคะสุดท้ายนะคะก็จะมีกิจกรรมร่วมกันแล้วก็เกิดเอกีภาวะหรือว่าเกิดความสามาคัคคีในหมู่กลุ่มค่ะของชาวโศกค,คิดว่าสิ่งนี้นะคะงานนี้เป็นสิ่งที่สูจน์ว่าชาวโศกสามารถที่จะดํารงอยู่ได้รักษาแล้วก็ต่อยอดงานของพ่อครูไปอีกนานค่ะ